สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ เป็นวันที่โปรแกรมฟุตบอลหนาแน่นมีลงสนามกันเยอะมากนะครับ ในส่วนของคลิปวิเคราะห์วันนี้ครับ ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล สอง คู่นะครับ ใน สอง ลีกใหญ่ คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ อย่างละ หนึ่ง คู่ ก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ เอ็ม เอ็ม แปดแปด วาร์ปเว็บกีฬาออนไลน์นะครับ ที่ครบครันมีให้เลือกสรรตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการนะครับ สามารถฝากเข้าถอนออกได้ตลอดเวลาเรื่องการเงินครับปลอดภัยมั่นคง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตีว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน เข้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ ที่ เอ็ม เอ็ม แปดแปด วาร์ปกันได้ รับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ครับคู่แรกที่จะวิเคราะห์ถึงไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างเซาธ์แฮมป์ตันเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นักบุญของกุนซือราฟฮาเซนฮึตเทิลนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งมีความลงตัวมากขึ้น แท็กติก สี่ สี่ สอง ถือว่านักเตะลงตัวตอบโจทย์ทุกตำแหน่งนะครับ แผงหลังคู่เซนเตอร์เมเดเล็กจับคู่กับยานิเมสกาเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเหนียวแน่นนะครับมิดฟิลด์คู่กลางอย่างเจมส์วอร์ดเพาจับคู่กับโอเดโอโรเมลก็ถือว่าลงตัวนะครับ แล้วก็แนวรุกแข้งอย่างพวกทีโอวาลคอร์ดเชอดัมและนี่อิงเนี่ยถือว่ามีการเข้าทำที่หลากหลายหวังผลได้นะครับ วันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับ เจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเกรดบอลชื่อชั้นอาจจะเหนือกว่านะครับ แต่ผลงานปีนี้ของทางเรือใบสีฟ้าเนี่ยตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับ นอกจากเกมรับซึ่งยังปลอดนะครับ มีข้อผิดพลาดกันแล้ว เกมรุกครับช่วงหลังเนี่ยการทำทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับต้องบอกนะครับว่าเกมรุกเนี่ยค่อนข้างฝืดนะครับ แล้วก็การเข้าทำเนี่ยขึ้นเกมกันช้าแล้วก็หวังผลลำบากมากขึ้นครับ ผมมองนะครับว่านักบุญเนี่ยเป็นบอลที่มีความแน่นอนลงตัวมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเกมรุกเนี่ยหวังผลได้วันนี้ครับเจอกับทางซิตี้ครับซึ่งฟอร์มตกลงไปอย่างน่าใจหายครับกำแพงเปิดมาให้ที่เรือใบสีฟ้าครับเป็นต่อ หนึ่งจุดสองห้า คุณครับซื้อใจนักบุญมองว่าวันนี้จะต่อยอดความมั่นใจด้วยการไม่แพ้ขาดคาวรางหนึ่งข้างเอาผลเสมอได้เชียร์บอลรองเชียร์ทางเซาธ์แฮมป์ตันนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างฟิออเรนติน่าเปิดบ้านพบกับเวโรนานะครับตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าเจ้าถิ่นวิโอราเนี่ยเหลือแต่ชื่อนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือนะครับมาใช้เชซาเร่ปันเดลี่นะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้ทีมเนี่ยผลงานตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับปันเดลี่คุมทีมมาห้าเกมนะครับยังไม่ชนะเลยเกมรุกฝืดมากเกมรับก็ห่วยนะครับวันนี้ครับเจอกับทาง ทีมเยือนครับเวโรนาซึ่งถือว่าเป็นบอลที่ฟิตบอลทีเวิร์กดีครับแล้วก็เล่นเกมโต้กลับได้อย่างค่อนข้างลงตัวอันตรายหวังผลนะครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่เจ้าถิ่นครับฟิออเรนติน่าเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ผมมองแล้วว่าคู่นี้เป็นบอลสามหน้าเป็นบอลสูสีเชียร์สองหน้าของทางเวโรนาครับมองว่าวันนี้จะมีหนึ่งหรือว่าสามแต้มติดมือกลับเอาไปได้เชียร์บอลรองเชียร์ทางเวโรนานะครับวันนี้ครับสองทีมคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันเสาร์เชียร์บอลรองนะครับเชียร์เวโรนาและเชียร์ทาง เซาท์แฮมป์ตันนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ